คะตอนนี้มีเหตุให้นักเรียนรีบใส่รองเท้า เดี๋ยวเราจะเดินไปหลบหลุมหลบภัยเร็วๆค่ะเร็วๆ ใส่รองเท้าอย่างเร็วใส่รองเท้าอย่างเร็ว มานี่มานี่วิ่งตามธงคุณครู
ด้านบนนะครับด้านบนให้
วิ่งตามธงคุณครู
บนนะครับด้านบนให้ เดินเป็นแถวนะลูกนะอย่ากระจายลูก ตามธงคุณครูไปนะครับ เดินลงมาเป็นแถวหยิบรองเท้าไปเลยครับ อ่าหิ้วไปเลยครับ ยืนรอธงครับ ออกไปนอกตึกออกไปนอกตึกรอคุณครู ตอนนี้มีเหตุนะลูกนะฉุกเฉินนิดนึง
หมอบหมอบลงไปอย่าโผล่หัวขึ้นมาหมอบลงไป
มาค่ะ
ลงมาลงมาลูกมาน้องกดมา
โชกุนมาหาคุณครู
ทางนี้ลูกมามา
หมอบลงค่ะ
อ่ะหมอบหมอบลงค่ะลูกหมอบลงหมอบลง
มาทับทิม มาให้ไวเลยลูกมามา เดี๋ยวทางนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวคุณครูจะบอกมาก่อน
เอาหมอบลงหมอบลง หมอบลงหมอบลงเดี๋ยวจะโดนลูกระเบิด
อ่ะหมอบลงหมอบลง หนูอย่ายืนลูกหมอบลงลูกก้มต่ำๆเลย
หมูทำท่าเฉยได้ค่ะ หมอบลงค่ะนักเรียนหมอบลง หมอบเลยหมอบเลยหมอบเลย หมอบลงค่ะหมอบลง
เอาก้มหัวต่ำๆหมอบลงไปเลย ใครนอนได้นอนลงไปเลยหมอบลงหมอบลง อ่าหมอบต่ำๆลูกหมอบต่ำๆ
นักเรียนชั้นป สาม มีทั้งหมด สี่คนค่ะ แล้วก็คุณครูหนึ่งคน กลับมายัง จุด รวมพลปลอดภัยทุกคนค่ะ
ครับนักเรียนชั้นป สี่ นะครับจำนวนแปดคน คุณครูหนึ่งคนนะครับเป็นเก้าคนนะครับ ปลอดภัยกลับมาตรงที่จุดรวมพลครบทุกคนครับ